ครับผมก็สวัสดีนะครับ พบกับ ช่องหากินชามตาย Channel ครับผม วันนี้ผมกลับบ้านมามาเยี่ยมพ่อนะครับ ตอนนี้มาหาลูกสาวนะครับมื้ออื่นเดี๋ยวสิกลับไปทางบ้าน ไปเมืองพ่ออีกรอบนะครับเพิ่งมาฮอด มื้อเช้าครับ ตอนนี้ก็มาเมืองทุ่งนาครับทุ่งนาบ้านเรา เนี่ยครับ เขา อยู่นี่อยู่ทางบ้าน อยู่บ้านพ่อตานะครับ นี่ครับเขากำลังถอกครับเพิ่งมีน้ำวังฝนตกวังหันนี่นะครับวังพายุเข้า เขาก็บ่ค่อยงามปานใดครับ บรรยากาศดีครับ ทุ่งนา เสียงนก ฮ้องครับ ยังเป็นป่านะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ให้เมืองสั้นๆนะครับผมเพราะเมือง บรรยากาศทุ่งนาบ้าน นอกต่างจังหวัดเรา ผมได้เดินทางกลับบ้านมานะครับ มาเยี่ยมพ่อพ่อบ่สบาย ก็เลยสิแวะมารับลูกสาวครับก็มาเมืองทุ่งนาก่อน รับลูกสาวไปหาปู่ก่อน นะครับ มีน้ำนะครับ อากาศสดชื่นครับ โอเคนะครับผม เพิ่นก็เลี้ยงควายนำนะครับคอกควาย กำลังค่ำครับ โอเคครับเก็บบรรยากาศในเมืองครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ